รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย และเป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
น้องๆเพื่อนๆที่พิการนอนป่วยติดเตียงหรือนั่งวีลแชร์ลุกขึ้นมามองคนรอบข้างมีใครที่ห่วงใยเรานึกถึงคนใกล้ตัวเลยพยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดถ้าทำอะไรได้ลองทำดูพยายามทำดูครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการนะครับวันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาพบกับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยจริงๆก็อยู่แถวบ้านผมนี่แหละแล้วก็เขามีธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับซึ่งธุรกิจของเขาเนี่ยประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับผู้ชายคนนี้กันพี่ยอดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ยอดรบกวนแนะนำตัวกับคุณผู้ชมหน่อยฮะ
ครับผมกมลโรจน์บุญแช่มครับผม ชื่อที่น้องๆเรียกกันว่ายอดนะครับพี่ยอดนะครับ
ครับผมฮะนี่ก็เป็นพี่ยอด
ครับผม ครับผม
คือที่นี่นะฮะที่เราอยู่กันในวันนี้ก็คือสนาม345มันดริฟนะครับก็คืออยู่ที่ถนน345เนาะ
ใช่ครับ
ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นสนามโกคาร์ทแต่ว่าคือปกติคนจะมองภาพโกคาร์ทคือให้มันต้องเป็นรถ4ล้อ
ใช
แล้วก็มีน้ำมันและก็ค่อนข้างแรงแต่ที่นี่เนี่ยต่างกัน
่ ใช่ครับ
ตรงที่ว่าที่นี่สำหรับเด็ก
ใช่ฮะ ใช่ครับ
มันมีความแตกต่างกับที่อื่นยังไงครับพี่ยอด
ของเรามันเป็น รถสามล้อดริฟเราทำเป็นไฟฟ้าก็คือตัดเสียงรบกวนตัดมลพิษออกไปเลยครับเด็กๆสามารถเล่นได้ตั้งแต่7ขวบ7 ขวบแล้วถึงผู้ใหญ่คุณปู่คุณย่าขับได้หมดเลยครับ
ครับ
ครับ
พี่ยอดบอกว่า7ขวบแต่ลูกสาวผมมาเล่นนี่4ขวบก็เล่นได้แล้ว
4 ขวบเล่นได้ใช่ใช่
<laughs> ครับก็คือจะเป็นรถ3ล้อนะ
ใช่ครับเป็นสามล้อ
แล้วก็เป็น
มาฝึกทักษะ
แล้วมันขับเคลื่อนยังไงพี่ล้อหน้าล้อหลัง
ขับเครื่องล้อหน้า ก็คือเวลาขับเราก็จะเหวี่ยงเล่นไปก็จะดิฟไปดิฟมาอย่างเงี้ยเข้าโค้งอะไรประมาณนี้
เราก็เหมือนคุมแค่ล้อหน้าอย่างเดียว
ใช่ครับควบคุมรถล้อหน้า
แล้วก็ให้ล้อหลังสไลด์เอาอย่างเงี้ยก็เป็นรถดริฟต์ไปความเร็วไม่ได้สูงมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ ความเร็วไม่สูงใช่
ทำไมพี่ยอดถึงมาทำรถดริฟต์แบบพี่คือเป็นอะไรมาทำไมถึงนั่งพิการทำไมถึงมีอยู่ดีๆมีไอเดียว่าเฮ้ยเราอยากมาทำรถดริฟต์อะ
อ๋อครับผม ครับผมตอนนั้นก็น่าจะ15 ปีแล้วเนอะที่เราป่วย
ครับ
อาการเริ่มแรกคือแขนขาชาอ่อนแรง เดินเดินอยู่ก็เข่าทรุดลงบันไดขาทรุดลงไปนั่งเลยแล้วเอ๊ะเราเป็นไรนะเลยไปเอ็กซเรย์ MRI ปรากฏว่ามันมีเส้นเลือดฝอยแตกที่ไขสันหลัง คุณหมอก็สันนิษฐานไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรอ่ะ
อืม
น่าจะคล้ายๆกับคนที่เส้นเลือดสมองแตกอ่ะแต่เราไปแตกที่ไขสันหลัง มันก็เลยกดทับ ประมาณว่าทำลายระบบประสาทตรงนั้นไปอย่างเงี้ยเลยเดินไม่ได้ครับก็เลยนั่ง
อยู่ดีๆก็คือจากที่เราเป็นคนปกติคนหนึ่ง
เลย ใช่ครับ
อยู่ดีๆ วันหนึ่งเราก็กลายเป็นคนพิการทั้งนั้น
ใช่ครับใช่ไม่ได้อุบัติเหตุ
ไม่ได้อุบัติเหตุด้วย
นอน นอนตื่นมาเดินไม่ได้แล้ว
อืมแล้วอย่างเคสอย่างของพี่ยอดนี่มีเยอะไหมครับพี่น้อยมาก
ใช่ น่าจะเป็น หนึ่งในล้านอะไรอย่างเงี้ย
หนึ่งในล้าน
ยังไม่เคยได้ยินใช่ไหม
อืม ครับไม่เคยฮะ
คุณนี่ไม่เคยได้ยินผมก็เพิ่งเคยเจอกับตัวเองเนี่ยพอหาข้อมูลใน
อืม
Google ก็ไม่เจอนะ
แล้วอย่างตอนที่เราเกิดอาการนี้พอเราไปรักษาที่โรงพยาบาลเนี่ยพี่ยอด
ครับ
คุณหมอเขาวินิจฉัยยังไงอะเขาหาอาการเจอไหม
ก็คือ พอ MRI ดูแล้วก็คือปรากฏว่าเส้นเลือดเราแตกแล้ว
อืม
ต้องผ่าตัดอุดแล้วอุดก่อนพออุดแล้วก็ค่อยซ่อมแซมแล้วคือให้ร่างกายเราพัฒนาเองว่าเราสามารถจะใช้ตรงนั้นได้ไหมอะไรเงี้ย
ครับ
ทีแรกจะนิ่งไปเลยนะแขนก็ยกไม่ได้ตักข้าวทานเองไม่ได้ ต้องมีคนป้อนช่วงปีแรก พอหลังๆก็เริ่ม มือเริ่มขยับได้ พอขยับได้เราก็เหมือนต้องออกแรงออกอะไรพยายามช่วยตัวเองแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าตักข้าวทานเองได้แล้ว พยายามแบบ คือช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดนะครับ
อืมอืมแล้วตอนนั้นพี่ยอดมีลูกหรือยังฮะ
ตอนนั้นมี2คน อีกคนหนึ่งยังอยู่ในท้องเลย
อืม
อยู่ในท้องใกล้คลอดแล้ว ประมาณ8 เดือนแล้ว
ครับ
ใช่หมอใกล้คลอดแล้วอีกคนนึง3 ขวบ
ก็ลูกยังเล็กด้วย
ใช่ครับ
แล้วทำไมตอนนั้นเนี่ยก็คือเราก็ทำงานประจำอยู่แล้วปกติใช่ไหม
ใช่ครับผมเปิดอู่ซ่อมรถอยู่ครับ
อ๋อคือทำอู่ซ่อมรถอยู่แล้วอืมอืม
ใช่แล้ว ใช่ครับเปิดอู่ซ่อมรถเป็นธุรกิจของที่บ้าน
ครับแล้วทีนี้ทำไมถึงมาเป็นสนามรถดิฟได้พี่
เป็นมันดิฟเหรอก็ลูกตอนนั้น3 ขวบเนาะแล้วเราก็ใช้เวลาในการขยับตัวเราประมาณ3 ปีเท่ากับป่วยช่วงนั้นนะได้3 ปีแล้วก็ เริ่มขยับตัวเองได้เริ่มขึ้นมานั่งรถวีลแชร์ได้แล้ว
ครับก็คือเริ่มฝึกตัวเองเริ่มกายภาพตัวเองใช่ไหมอืม่
ใช่ครับ เริ มออกไปข้างนอกได้แล้ว
ครับ
ก็ลูกก็เล็กไม่รู้จะทำกิจกรรมอะไรเล่นกับลูกได้ไงเพราะเราร่างกายอย่างนี้ไง ก็เลยมองว่าจักรยานเราขี่กับลูกไม่ได้แล้ว เลยทำตัวเนี้ย3 ล้อให้เราขับเอง แล้วก็ทำให้ลูกอีก2 คนก็ขับไปพร้อมกันขับเล่นในหมู่บ้าน
อืม
เด็กๆในหมู่บ้านเห็นก็ชอบเราบอกมาลองสิลูกมาลองขับดูก็ขับกันได้หมดเลย พอขับได้หมดแล้วก็เหมือนมีแรงบันดาลใจอ่ะ ทำสนามให้เด็กๆขับดีไหมอะไรอย่างเงี้ยปรึกษาที่บ้าน
ครับ
ก็ลงความเห็นกันว่าลองดูก็เลยมาทำสนามก็เลยมาเล่นกัน
ครับ
ครับก็จุดเริ่มต้นของสนามครับ
อืม ก็เคยก็คือเป็นที่นี่มันดิฟโรด 345จุดเริ่มต้นเลย
ใช่ขับ เล่นอยู่ในหมู่บ้านประมาณปีกว่า
แล้วทำยากไหมพี่คันแรกที่พี่ทำขึ้นมาเนี่ยไอ้สามล้อดิฟเนี่ย
ฮะ คันแรกอ่ะเราเรียนเกี่ยวกับช่างมาด้วยเนาะเราเรียนช่างยนต์มาแล้วก็พอจะเชื่อมได้อะไรได้แต่ลืมไปหมดแล้วต้องเริ่มใหม่
อืม ครับ
ก็เริ่มเชื่อมที่บ้านตัดต่ออะไรเงี้ยยาว
แล้วตอนนั้นสภาพร่างกายพี่คือก็คือแค่พอช่วยเหลือตัวเองได้อย่างนี้เหรอ
ก็คือ นั่งวีลแชร์ได้แล้วแต่ยังก้มไม่สุด
อืม
ก้มแล้วหัวจะทิ่ม แต่ก็พยายามอ่ะเชื่อมไหมก้มเชื่อมอะไรประมาณเนี้ย
มีคนช่วยไหมครับ
ไม่
ไม่มีเลยทำเองเลย
มีลูกเล็ก ลูกก็อยู่ในบ้านนั่งดูทีวีเราก็อยู่ที่โรงรถ
อืม ครับ
ก็ทำถึงช่วงนั้นก็ทำถึงพอเหนื่อยก็พักละเที่ยงคืนตีหนึ่งก็พอละก็ขึ้นนอน
อืม คือบางคนอาจจะแบบพอพิการปุ๊บอยู่ติดบ้านไม่กล้าไปไหนไม่ทำอะไรช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แต่ของพี่ยอด่นี่คือแบบ
ครับ อืม ใช
เพราะเรามีลูกเป็นแรงผลักดันด้วยหรือเปล่าพี่
อืม ใช่เกี่ยวกับครอบครัว
อืม
แฟนลูก คือเราต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดอะให้เป็นภาระน้อยที่สุด
ครับกำลังใจสำหรับพี่ตอนนั้นนี่มันสำคัญมากน้อยแค่ไหนสำคัญมากเลยใช่ไหมอืม
ใช่ สำคัญมากเลยใช่ครับ อ่า
ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เราเริ่มทำตรงนี้ขึ้นมา
ใช่ฮะ
คือจริงๆผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าจริงๆที่นี่เนี่ย ก็เปิดมาได้4 ปีแล้วเนาะ
10 ปีแล้วครับ
คือผมมาเคยมาถ่ายที่นี่แล้วนะฮะเมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้วเคยมาแล้ว1รอบนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาอีกรอบหนึ่งคือต้องบอกว่าตอนนี้สถานที่ที่เนี่ยพัฒนาไปค่อนข้างเยอะ
ครับใช่
นะฮะ
สวยขึ้น
สวยขึ้นแล้วก็ของเล่นเยอะขึ้นด้วย
<laughs> ใช่
แล้วตอนนั้นเปิดช่วงแรกนี่ตอนนั้นคนให้ความสนใจเยอะไหม
ก็พอสมควรนะแต่ลูกค้าที่อื่นจะไม่รู้จะมาเดี๋ยวมีลูกค้าที่ผ่านมาเอ๊ะที่สนามอะไรลองแวะเข้ามาดูซิมาดูแล้วมาลองพอมาลองปุ๊บวันรุ่งขึ้นน้องมาอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ย
อืม ก็คือเด็กๆก็ติดกัน
ใช่ ใช่ค่ะครับประมาณนั้น
ก็เลยเป็นเหมือนสถานที่ในการที่น้องๆมา meeting มาสนุกกับเพื่อน
เป็นกิจกรรมครอบครัวกิจกรรมเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กิจกรรม ครับช่วงไหนลูกค้าเยอะสุดพี่
ช่วงเย็นๆแดดร่มแล้วใช่ครับ
ช่วงเย็นเนาะ ครับผมณปัจจุบันเนี่ยครับรถเนี่ย คือตอนแรกเรามีแค่3ล้อดิฟ
ใช่ครับ
ณปัจจุบันเรามีอย่างอื่นให้เล่นอีกไหมพี่นอกจาก3ล้อดิฟ
ตอนนี้ก็ช่วงแรกๆ2 ปีแรกเราว่างเราก็จะสร้างตัวนูนไว้ตัวสีส้มก็คือเอาไว้ขับลุย ลุยลุยได้บ้างอะครับเป็นรถลุยฝุ่นลุยลูกรังลุยหลุมลุยบ่อใช่
ลุยฝุ่น แล้วลุยฝุ่นลุยโคลน อืมอืม
ตอนนี้ผมกำลังทำโกคาร์ทอยู่
ครับ
ก็สนามกำลังสร้างอยู่
อย่าบอกนะว่าโกคาร์ทไฟฟ้าเหมือนกัน
ใช่ครับเป็นไฟฟ้าทั้งหมด
สุดยอด
ใช่แล้วเราเดี๋ยวนี้ก็ต้องไปขับด้วยเพราะเราทำระบบที่เราขับได้
อ่าฮะ hand control
ใช่
ได้ดีพี่จัดไปแล้ว
<chuckles>
อ่ะฮะ
ใช่ครับ
ก็คือมีโกคาร์ทด้วย
กำลังทำสนามอยู่ใช่ครับ
คือแล้วทำไมพี่ยอดถึงเลือกเป็นไฟฟ้าล่ะ
อันดับแรกเลยคือเราทำให้ลูกเล่นถ้าเสียงดังลูกเราไม่เล่น
อืม
มีควันเนี่ยมันเหม็นแล้วจะไม่เอาแล้ว
ครับ
ก็เลยมามองว่าไฟเป็นไฟฟ้าแล้วไปไปมาๆกลายเป็นว่าไฟฟ้าเราดูแลง่ายค่าใช้จ่ายน้อย
ก็เลยกลายว่ารถทุกคันที่นี่เป็นรถไฟฟ้าหมด
เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยครับใช่ครับไม่เสียงดังใช่
ไม่เสียงดังด้วยเนาะไม่รบกวนคนอื่น ในช่วง4 ปีที่พี่ยอดทำร้านมาเนี่ยพี่ยอดคิดว่าประสบความสำเร็จได้ยังไง
ครับ อืมค่อนข้างดีอะครับ น้องๆส่วนใหญ่เราเน้นเป็นกลุ่มครอบครัวเลยอะ คือ มานั่งทานแล้วลูกเล่นคุณพ่อคุณแม่นั่งมีเวลานั่งดู ดีแบบช่วงเนี้ยเด็กๆจะติดมือถือจากที่คุยกับคุณพ่อคุณแม่นะ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่ก็จะหากิจกรรม
อืม
พอกิจกรรมพาไปขี่จักรยานเด็กก็เมื่อยแล้วไม่เอาแล้วแป๊บเดียวได้วันสองวันก็เลิกแต่ถ้ามาขับรถดริฟต์เนี่ยกลายเป็นว่าน้องๆชอบคุณพ่อคุณแม่ก็ happy แล้ว ก็จะมานั่งทานอาหารพาลูกมาทานทานได้เยอะด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยประมาณนี้ครับ
ก็คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าที่นี่ไม่ใช่มีเฉพาะแค่รถดริฟต์เนาะยังมีโซนที่เป็นร้านอาหาร
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีห้องแอร์บริการมีเครื่องดื่มเย็นๆอร่อยด้วยนะฮะผมไปลองทานมาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นแน่ก็ถ้าคุณผู้ชมอยากพาลูกมาเที่ยวมาอะไรก็เรียนเชิญได้นะครับ
<chuckles>
เห็นพี่ยอดบอกว่าจะขยายร้าน
ใช่ครับตอนนี้กำลังทำ
นะฮะแผนการเป็นยังไงพี่อยากรู้รายละเอียด
ตอนนี้ผมกำลังทำสนามใหม่อยู่
อ่าฮะครับผม
สนามใหม่ก็จะเป็นสนามโกคาร์ทด้วยมีสามล้อ drift ด้วยแล้วก็มีลาน surf ให้เล่นด้วย
อือฮึอือฮึ
ใช่ครับ
อืมก็คือทำหลายอย่างเลยสนามใหญ่ไหมพี่ใหญ่กว่าที่นี่เยอะไหม
ใช่ครับในนั้น ตรงนี้มัน1ไร่นะตรงนั้นเราได้มา6ไร่ครึ่ง
โอ้ใหญ่เลยนะ
ก็ถ้าเป็นสนามโกคาร์ทก็พอก็
ก็คือที่นั่นก็คือ
กำลังดีครับ
เน้นเป็นโกคาร์ทสี่ล้อปะ
อาใช่ครับเน้นเป็นโกคาร์ทเน้นเป็นแข่งขันมีจับเวลามีอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม อ๋อมี time attack ด้วย
ใช่
ต้องมาแล้วล่ะผมต้องไปแล้วผมว่าผมต้องไปจริงๆนะ
<chuckles> อา
<laughs> อันนี้ผมสนใจอยากเล่น
มาต้องมาต้องไม่บังคับให้มาด้วย <chuckles>
ครับได้ได้ได้เปิดตอนไหนครับพี่ยอด
plan ว่าจะเปิดเนี่ยประมาณกลางเดือนกรกฎาแต่ตอนนี้ด้วยสถานการณ์อย่างเงี้ยเนาะเราก็ อาจจะเป็นต้นสิงหาแต่ยังไม่ได้ระบุวันอีกทีหนึ่งอะครับ
ครับ อืมได้ฮะน่าติดตามยังไงก็ฝากคุณผู้ชมติดตามในเพจ
ใช่ครับ ตอนนี้ได้ประมาณ95%แล้ว
อ่าติดตามในเพจได้ใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผม
ว่าเปิดตอนไหนเพจชื่ออะไรครับพี่
ใช่ครับ มันดิฟครับ
มันดิฟรถ
ใช่ครับมันดิฟ345
345 อ๋อมันดิฟ345 นะครับ
ครับผม
ในช่วง4 ปีที่พี่ยอดทำธุรกิจมา
ครับ
มีอุปสรรคอะไรบ้างไหมพี่
ก็มีแต่ช่วงเนี้ยที่สถานการณ์ไม่ค่อยไม่ปกติอะเนาะ
อืม ในเรื่องโควิดเห็นก่อนหน้านี้ผมได้ยินข่าวว่าที่นี่เคยโดนมีปัญหาเรื่อง
ใช่ครับ อ๋อใช่
ไฟไหม้ด้วยเกิดอะไรขึ้นนะพี่
ใช่ ตอนเมื่อก่อนนี้ตรงเนี้ยผมทำเป็นห้องซ้อมดนตรีให้ลูกชาย
ครับ
ก็ติดแอร์มีบุโฟมบุอะไรพวกเนี้ย
อืม
ไม่ก็ลูกชายกำลังเล่นดนตรีอยู่ วิ่งมาบอกคุณพ่อ ไฟไหม้แอร์
อืม
ลุกที่แอร์เลยอะเราก็งงก็วิ่งก็เลยเอาน้ำวิ่งเอาถังดับเพลิงมา3-4ถังนะ ปรากฏว่าดับไม่ทันแล้วมันไหม้มาถึงนี่เลยทั้งหมดนี่เลยครับ
ไอ้ยา
ไหม้ไปประมาณไฟไหม้ตอนนั้นข่าวดังเลยจังหวัดนนท์
อ่าฮะ ครับ
ไหม้ไปประมาณ50%นะครับ แต่โซนสนามนี่ไหม้100%เลยนะแต่ร้านนมประมาณ50%
อืมโซนสนามก็คือฝั่งนี้ใช่ไหม
ใช่ครับตรงนี้ทั้งหมดตรงนี้ทำใหม่หมดเลย
ครับ
ครับ
โหแล้วตอนนั้นมัน สูญเสียกำลังใจไหมพี่เราทำมาตั้งนานอ่ะไฟไหม้ทีเดียวหายหมดเลยอ่ะ
อืม อื ม เราก็ว่าเราเข้มแข็งนะแต่เราก็น้ำตาไหล
อืมอืม
คือมาดับไฟอ่ะจนบอกเฮ้ยพอละเด็กๆในร้านช่วยดับ บอกพอละแล้วก็ไปยืนดูกันตรงนู้นดูไฟมันไหม้แล้วก็รอรถดับเพลิงมามันก็ค่อยๆลามไปลามไปเข้านี่แต่พี่ๆดับเพลิงมาเร็ว
อืม
ถ้ามาช้ากว่าอีกสัก10 นาทีนะร้านนมก็หมดเลยใช่
อ่าแล้วเรามีประกันมีอะไรอย่างนี้ไหมหรือว่า
มีประกันแต่เราทำตั้งแต่เริ่มเปิดทีแรก ประกันนิดหน่อยประกันได้มาประมาณ20%ของความเสียหายอะครับ
อืมที่เหลือก็ต้องควักเนื้อออกเอง
ใช่ครับ
อืมแล้วตอนนั้นมันกระทบต่อธุรกิจเยอะไหมพี่
ก็ปิดไปประมาณเดือนหนึ่งแต่เราก็เร่งทำอะนะ
อืม
เร่งทำก็เลยแบบได้ของสวยๆมาเลย คิดว่า
<laughs>
renovate มาร้านใหม่น้องๆไม่มีใครเจ็บไม่มีใครเป็นไรโอเคแล้วเรา
อืม ครับ
happy แล้ว
อืมอืมอืมแล้วพอผ่านในเรื่องไฟไหม้มานึกว่าจะดีขึ้นซ้ำร้ายยังมาเจอโควิดอีก
อ่าฮะใช่
ในช่วงโควิดเดี๋ยวผลกระทบเยอะไหมครับ
ก็น้องๆก็หายก็คือลูกค้า จาก100%น่ะตอนนี้ลูกค้าเหลือประมาณ10%
อืม
ครับแต่ก็ยังมีแวะเวียนแอบมาตอนแดดแดดร้อนๆแดดแจ๋ๆอะไรเงี้ยแต่เย็นๆเมื่อก่อนที่น้องเยอะๆก็เดี๋ยวนี้
อืม แล้วผู้ปกครองก็อาจจะกลัวในเรื่องของโควิดด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่แล้วครับนานๆน้อยๆใช่ครับ ใช่ครับใช่
ก็คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าปกติที่นี่ในช่วงเย็นเนี่ยคนจะเยอะมากคือเยอะจริงๆนะน้องๆนี่ต่อคิวกันเล่นเลย
คนเยอะมาก ใช่ครับ
อือฮึอือฮึ แล้วก็ ตอนเนี้ย พี่ยอดมีมุมมองสำหรับคนพิการที่อยากจะเริ่มธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งของเขาเอง
อืม
พี่ยอดมีมุมมองตรงนี้ยังไงหรืออยากให้คำแนะนำยังไงบ้างไหมพี่
จริงๆจริงๆเราต้อง ถ้าเราอยู่บ้านเฉยๆอะเดี๋ยว มันอาจจะเบื่อ เราเริ่มจากที่เราเอาของใกล้ตัวก่อนว่าเราชอบไหมลองหยิบมาทำดูมาอะไรดูอย่างเงี้ยครับ
อืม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 
อาจจะวาดรูปจักสานหรือว่าขายออนไลน์ตอนนี้ก็ได้อยู่เนาะเราชอบอะไรเรา แนวไหนเรา ลองชั่งใจดูก่อนว่าเราชอบอะไรแล้วลองเริ่มดู ครับ
ก็คือถ้าชอบอะไรก็ควรจะลองทำแล้วก็เริ่มใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเอาที่ชอบก่อนจะทำได้นาน
อืมแล้วถ้าสมมุติว่าเขาอยากทำรถเหมือนพี่อะอยากมีสนามของตัวเองอยากมีรถดริฟต์
โอ้ยินดีเลย ยินดีปรึกษาได้เลยครับใช่ครับผม
ปรึกษาได้ใช่ไหม อืม
ได้ดูแลไม่ยาก
ครับ
เรานั่งวีลแชร์เราดูได้สบาย <chuckles> ใช่
อ่าฮะอ่าฮะ อืมครับผมก็คือสามารถมาติดต่อที่นี่ได้เลย
อ่าฮะ ได้เลยครับ
แล้วมีรถขายไหมพี่ยอด
มีครับผมใช่ฮะ
มีด้วย อือฮึอือฮึ
ลองปรึกษาดูได้
ณปัจจุบันเนี่ยมีคนมาขอซื้อรถก็ดีหรือว่าอาจจะขอคำแนะนำในเรื่องธุรกิจรถดริฟต์เนี่ยมีเยอะไหมครับพี่ยอด
อ๋อครับ ก็มีสนคนน้องๆสนใจเยอะผู้ปกครองสนใจเยอะนะครับ
อือฮึอือฮึ
ใช่ตอนนี้ก็เปิดอยู่ที่มีตามมุมเมืองแล้ว มีหทัยราษฎร์สมุทรปราการ แล้วก็แถวแถวสายสี่ก็มีอยู่ครับ
ครับอือฮึ
เป็นรถของเราอะครับ
อือฮึ พี่ยอดครับสำหรับคนพิการที่เขาเนี่ยอยากได้กำลังใจในการใช้ชีวิตเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ผม พบเจอมานะเขาไม่กล้าออกไปไหนพอกลายเป็นคนพิการแต่อย่างพี่ยอดเนี่ยสำหรับผมมองว่าพี่ยอดเป็น
อื ม
ต้นแบบที่ดีอย่างหนึ่งพี่ยอดเริ่มมาตั้งแต่ ศูนย์เนี่ยพี่ยอดเป็นคนที่แบบอยู่ดีๆก็วันหนึ่งก็เป็นคนพิการ
ครับ ใช่
และพี่ยอดเริ่มทุกอย่างมาจนถึงวันนี้ได้
อืมครับ
คือพี่ยอดเก่งมาก
ขอบคุณครับ
ผมอยากให้พี่ยอด ช่วยให้กำลังใจคุณผู้ชมที่กำลังรับชมรายการ
อืมครับน้องๆเพื่อนๆที่พิการนอนป่วยติดเตียงหรือนั่งวีลแชร์นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ก็ ลุกขึ้นมามองคนรอบข้างว่ามีใครที่ห่วงใยเรานึกถึงคนใกล้ตัวเลยอันดับแรกเลยว่าเขาอะยังอยู่ได้กับเราตลอดและเราอย่า ประมาณว่าเรา พยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดแล้วก็ถ้าทำอะไรได้ลองทำดูพยายามทำดูครับ
ก็ถือว่าถ้าเราได้เริ่มทำ
ครับผม
สำคัญนะคำว่าเริ่มเนี่ยถ้าได้เริ่มทำ
ใช่ครับต้องเริ่ม ต้องเริ่มเลยครับ
เริ่มพยายามความสำเร็จมันจะตามมา
ใช่ ใช่ครับผม
นะฮะก็เป็นข้อคิดดีๆจากพี่ยอดนะครับยังไงก็ฝากคุณผู้ชมในเรื่องนี้ด้วย ทีนี้พี่ยอด
ครับ <chuckles>
ผมอยาก <laughs> คือผมนั่งนะแล้วผมอยากไปเล่นรถ
ได้เลยยินดีเลยได้เลย
ได้ไหม คือที่นี่คนพิการก็ขับได้
โอ้โฮสบายมากใช่
สบายเพราะว่ามัน hand control
ใช่ครับผม
ไปคุณผู้ชม
ครับผม
เราไปเล่นรถ drift กันดีกว่า
เดี๋ยวไปสนามกันครับ
ติดตามชมพร้อมผมเลยฮะ ล้อหน้านี่เป็นล้อของจักรยาน
ใช่ครับใส่มอเตอร์ไซค์ก็ได้นะตัวนี้นะตัวนี้ได้
แปลงเยอะไหมพี่
ก็แปลงอยู่ที่ตะเกียบตัวเนี้ย
ตะเกียบนี้ก็ทำเองขึ้นมาด้วยปะ
ตะเกียบนี่สำคัญ สำคัญ ต้องทำเองมันจะแข็งแรงมากถ้าเอาของ BMX มาใส่นะเบรกก็หักแล้วตรงนี้มันจะหักก่อน
ครับก็คือสร้างงานสร้างเองหมดเลยใช่ไหม
ตัวนี้เราแกนใหญ่ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยประมาณเนี้ย ใช่นั่นหมดเลย
ครับข้างหน้าก็เป็นมอเตอร์
ใช่ครับเป็น
ตัวมอเตอร์นี่เรามาจากที่ไหนอะพี่
มอเตอร์ต้องสั่งนอกมาครับใช่
แล้วตัวแบตเตอรี่ล่ะ
แบตเตอรี่เราก็ประกอบเอง ใช่ครับเราซ่อมเองได้อะครับ
ครับอ่าฮะ
ถ้าเราซื้อสำเร็จมันมีปัญหาอะไรเราต้องส่งซ่อมเนาะ อันนี้ได้อยู่คันเร่งเบรก
นะฮะอ่าฮะ ก็คือมีแค่มอเตอร์ที่เรานำเข้ามาท่เหลือก็สร้างเองหมดเลย
ใช่คีรับ ที่เหลือทำเองหมดเลยใช่
ครับแล้วก็คืออย่างพวกเบรกอะไรอย่างนี้ก็เป็นของ
แล้วของจักรยานหมดเลยใช่ครับ
จักรยาน อือฮึอือฮึ
พวกเนี้ยครับ
แล้วอย่างล้อหลังแล้วทำไมต้องมีไอ้ตัวสีฟ้าๆท่อ PVC
เป็นท่อ ใช่ทำให้ลื่นสไลด์ได้
อ๋อเวลาสไลด์ใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่มีท่อนะเราจะเหมือนถ้าเราเข้าโค้งมันจะตะแคงเลย
ครับอือฮึอือฮึ
ใช่แต่ถ้ามีสไลด์เราก็ drift คุมล้อหน้าอย่างเดียวแหละ
เพราะจุดมุ่งหมายของเราคือเราต้องการให้มันดริฟต์
ต้องการให้ drift ใช่ครับ
ก็เลยต้องมีท่อ PVC อยู่ด้านหลัง
อ่าฮะใช่
ครับผมอย่างนี้ก็ดีประหยัดดียางไม่สึกด้วย
เออ นานมากเลยอ่ะครึ่งปีเลยนะ
<laughs> อ่าฮะแต่ดูมันจะเปลืองที่ล้อหน้าแทนนะดอกยางหายหมดแล้ว
ใช่ครับตรงนี้จะเปลืองหน่อยแค่นั้นส่วนท่อนี้สบายเลย
อืมครับ
นานเลยครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช้จนแตกไม่แตกไม่เปลี่ยน
แล้วอย่างเวลาน้องๆเขามาเล่นเนี่ยใช้เวลานานไหมเขาจะเล่นคล่องอะพี่
ผมว่า15 นาทีที่เราปล่อยน้องเนี่ยน้องสามารถ drift ได้เลย
15 นาทีเท่านั้น
ใช่ใช่ครับ
ครับแล้วเวลาน้องเล่นเนี่ยเรามีเจ้าหน้าที่ดูแลด้วย
drift ได้เลย มีครับถ้าน้องไม่เคยขับเลยเราจะตามเลย
อือฮึอือฮึ
ตามประกบก่อน
ครับ
พอน้องเริ่มขับได้แล้วเราก็เพิ่ม speed ให้ฝึกได้อะไรเงี้ยแป๊บแป๊บ
อ๋อคือปรับความเร็วได้ด้วย
ปรับความเร็วเอาครับ
มีความเร็วทั้งหมดกี่ระดับครับ
ก็มีประมาณ10ระดับเลยน้องถ้าไม่เคยขับเลยแล้วน้องเล็กอ่ะเราเอาเลเวล1เลย แต่ถ้าน้องโตแล้วไม่เคยขับก็อาจจะเพิ่มอาจจะเริ่มที่5เลยก็ได้อะไรเงี้ย
อือฮึอือฮึอือฮึ
ถ้าเก่งแล้วซิ่งแล้วก็เอา10ไปเลยใช่
เจ็บเลย <laughs> อ่าฮะอ่าฮะก็คือที่นี่เนี่ยเราเน้นในเรื่องความปลอดภัย
ความปลอดภัยใช่ครับ
ความสนุกแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลด้วย
แล้วเราก็จะมีอุปกรณ์ safety มีหมวกมีผ้าให้อะไรเงี้ยครับ
อือฮึอือฮึโอเค
ก่อนที่จะขับรถ
ครับก็นี่ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของตัวรถเนาะแล้วก็กติกาการเล่นที่นี่
ใช่ครับ ครับผม
ครับผมคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราไปเล่นรถกันดีกว่าอยากเล่นเลย
ครับผม
คันไหนดีพี่ยอด
คันนี้ก็ได้ครับมา
ไป